สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับลูก เอ่อหลังจากเทอม ที่หนึ่งสิ้นสุดไปนะครับก็มีคุณครูก็ให้นักเรียนมาส่งงานงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ บันทึก ลงในสมุด นะครับ ซึ่งในวิชาพละศึกษาเนี่ยบันทึกความรู้ นะครับเนี่ย ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐาน ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานหมายถึงอะไรเขียนย่อๆคร่าวๆลงในสมุดนะครับครูจะไม่ให้ไปเป็นใบงานละใบงานเนี่ยนักเรียนจะ เก็บรักษายาก นะครับมากระจัดกระจายมาเลย ขาด ขาดก็มี นะครับ เทอมที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันในการ ใช้ทักษะการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่แบบผสมผสานแบบมีอุปกรณ์นะครับทีเนี้ย เทอมเนี้ย ก็ครูจะหยิบยกเรื่องที่นักเรียนสามารถทำได้ฝึกได้เล็กๆน้อยๆอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็เน้นเรื่องวิชาการเน้นที่ตัวหนังสือไปก่อนนะครับส่วนวิธีปฏิบัติเนี่ย ก็จะหาทางง่ายๆมาให้นักเรียนลองทำดู นะ ฝึกดูนะครับนี่มาดู ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายที่ต้องใช้ทักษะ หลายด้าน ทักษะมันก็มีหลายด้านทั้งความเร็วความคล่องแคล่วว่องไวการทรงตัวความอ่อนตัวความแข็งแรง ถ้ามายืดหยุ่นขั้นพื้นฐานเนี่ย มันจะใช้ความอ่อนตัว เป็น เป็นหลักนะคำว่ายืดหยุ่นมันยืดหยุ่นคำว่ายืดหยุ่นมันต้องใช้ความอ่อนตัวนะครับการทรงตัว ความแข็งแรงรองลงมาความอดทน การทำงานที่สัมพันธ์ของอวัยวะนะเนื่องจากการยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานเนี่ย เป็น ทักษะเบื้องต้นของการนำไปสู่การเล่นกีฬายิมนาสติก นะครับเพราะฉะนั้นใช้หลายทักษะเลยเนี่ยอ่อนตัวทรงตัวแข็งแรงความอดทน นะครับ ความอดทนความทนทานของกล้ามเนื้อ บางทีมันต้องยืนอยู่ท่านั้นนานๆทรงตัวอยู่ท่านั้นนานๆนะครับกล้ามเนื้อก็ต้องมีความอดทนด้วย นะครับ พูดถึงเนี่ยความอดทนเนี่ยคือความอดทนของประสิทธิภาพของร่างกายนะครับไม่ใช่ความอดทนของจิตใจนะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง นะใจสู้มันร่างกายมันก็สู้นะมันจะมันจะประสานกันมันจะมีความสัมพันธ์กันแน่นอน นะครับนี่ มาดู ก่อนจะฝึกยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานควรอบอุ่นร่างกาย เตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับท่าที่ครูจะให้นักเรียนลองได้ทำดูก็ง่ายๆเลยม้วนหน้าม้วนหลัง เดี๋ยวม้วนยังไงเดี๋ยวดูท่า นักเรียนสามารถทำได้ที่บ้านนะครับ หาเบาะนุ่มๆหรือบนที่นอนก็ยังได้เลย นะแต่พื้นแข็งๆไม่ต้องทำนะลูกครูไม่แนะนำนะพื้นแข็งไม่ต้องทำอาจจะมีเสื่อปูแล้วก็มีผ้าห่มปูก็ได้ผ้าห่มปูที่พื้นพื้นบ้าน นะครับ ลองฝึกตัวนี้ดู นะอ่ะม้วนตัวการม้วนตัว ม้วนตัวมันก็จะมีม้วนหน้ากับม้วนหลังนะครับม้วนตัวเป็นการฝึกร่างกายให้เกิดความยืดหยุ่น คล่องแคล่วว่องไว มีความแข็งแรงเช่นม้วนหน้า อ่ะเอาม้วนหน้ากับม้วนหลังนะ นักเรียนสามารถลองทำได้ที่บ้าน ลองดูม้วนหน้า จริงตอนป สี่นักเรียนก็เคยฝึกแล้วแหละที่คุณครูให้ทำอยู่บนเบาะ นะครับแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะมันจะเป็นการฝึก ให้ร่างกายเขามีความพร้อมหลายๆด้านเป็นอีกอย่างหนึ่งนอกจากการเล่นกีฬาการวิ่งการออกกำลังกายต่างๆแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นการฝึกทักษะความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อของร่างกายความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ แต่ม้วนหน้าม้วนหลังเนี่ยมันจะใช้ความอ่อนตัวมากกว่า มันจะมีกิจกรรมอื่นที่ต้องใช้ความคล่องแคล่วว่องไว นะครับ เช่นการตีลังกาล้อเกวียนที่เอามือค้ำแต่ว่าอันนั้นนะมันอันตรายไม่อยากให้ทำนะครับ นะการทำหกสูงเอาหัวเอามือตีลังกาขึ้นไป เอามือค้ำกับพื้นแล้วเอาขาชี้ขึ้นฟ้าพิงกำแพงค้างไว้ อันนั้นก็อันตรายไม่ทำไม่เอานะครับมัน มันต้องมีคุณครูอยู่ด้วยแล้วก็มี เบาะเซฟนะอ่ะม้วนหน้าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ต้องถ่ายเทน้ำหนักจริงครูก็สอนไปรอบนึงนั่นแหละอันนี้เป็นการทวนและให้ลองปฏิบัติดูเห็นเนี้ย ถ่ายเทน้ำหนักไปข้างหน้านะครับ อันเนี้ยความรู้เนี่ยนักเรียนบันทึกลงในสมุดวิชาพละศึกษาสุขศึกษาเลยนะ เขียนเลยม้วนหน้าหมายถึงอะไรม้วนหน้า ให้ร่างกายเกิดอะไรความคล่องแคล่วว่องไวแข็งแรงเช่นม้วนหน้าม้วนหน้า การเคลื่อนไหวร่างกายเอาย่อๆย่อๆเอาลงในสมุดเลยนะครับแล้วก็เป็นการฝึกปฏิบัติเดี๋ยวมันจะมีการทดสอบสมรรถภาพเดี๋ยวครูให้นักเรียนทดสอบแล้วก็บันทึกมานั่นแหละ ท้ายเทอมนั่นแหละนะครับเดี๋ยวถ้าได้เปิดเทอมก่อนเราได้ได้ได้ทำแน่ๆแหละ นั่งบนปลายเท้า อันนี้บอกวิธีก่อนนะ เดี๋ยวดูให้ดูท่า เท้าชิด เขย่งเท้า นะครับ เขย่งเท้าให้ส้นเท้าเปิด นะ วางมือทั้งสองข้างลงกับพื้นห่างกันหนึ่งช่วงไหล่นะครับ โน้มตัวไปข้างหน้าก็คือถ่ายน้ำหนักตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย นะ ถ่ายน้ำหนักตัว บนมือวางบนมือ ถ่ายน้ำหนักมือมือวางกับพื้นนะครับ แล้วถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า ก้มศีรษะเก็บคอเขาเรียกว่าเก็บคอ หลักง่ายๆเลยคือเก็บคองอเข่านะม้วนหน้า เก็บคองอเข่า ถ้านักเรียนทำตรงๆไม่ได้นักเรียนก็ลองทำเอียงๆไปก่อนนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะลูกให้ลองให้ลอง ลองลองฝึกดู เพราะมันใช้พื้นที่ไม่เยอะ มันใช้บนเบาะนุ่มๆบนที่นอนก็ได้ หาอะไรปูก็ได้ นะครับ <coughs> งอศอกทั้งสองข้างพร้อมกับถีบเท้านะ ถีบเท้าแล้วนะดูท่าดูท่านักเรียนนึกภาพไม่ออกนี่นี่ นี่ <coughs> นะครับ นั่งบนพื้นวางมือ เขย่งปลายเท้าเล็กน้อย วางมือทั้งสองข้าง ไว้บนเบาะบนพื้น ถ่ายน้ำหนักตัวไปเก็บคอ ก้มหัวเก็บศีรษะ งอเข่า แล้วใช้เท้าเนี่ย ถีบดันตัวเองให้ไปข้างหน้า นะครับ โดยลักษณะมือยังค้ำพื้นอยู่นะ ม้วนมาม้วนไปแล้วก็มาอยู่ ท่านั่งนั่งแล้วก็ขึ้นมาอยู่ท่าเดิมท่าเริ่มต้น หลังจากนั้นก็ทำม้วนหลังต่อกลับเลย ม้วนหลังทำไง ลองฝึกดูนะครับนะลองฝึกดูดูดูท่าทาง นั่งไปวางมือบนพื้น เก็บคอ งอเข่า งอเข่าไว้ เก็บคองอเข่า ม้วนตัวไปข้างหน้า บนเบาะนุ่มๆนะ แล้วพอม้วนหน้าไปเสร็จก็ ม้วนหลังกลับ นะครับ เอาม้วนหลังคือการเคลื่อนไหวร่างกายที่ต้องถ่ายตัวน้ำหนักมาด้านหลัง มันม้วนหลังมันก็ต้องถ่ายน้ำหนักมาข้างหลัง เพื่อจะให้ตัวมัน พาตัวกลับมาข้างหลังให้ได้นะ อ่านั่งคล้ายๆกันนั่งบนปลายเท้าเท้าชิดเขย่งเท้าให้ส้นเท้าเปิด อ่างอแขน ฝ่ามือหงาย เมื่อกี้เราม้วนหน้าฝ่ามือมันมันวางกับพื้นใช่ไหมพอม้วนหลังปุ๊บฝ่ามือมันหงายหงายไว้ที่ไหล่ประมาณนี้ เพราะมันเตรียมจะไป ดันตัวเองที่พื้นเวลาเราดันตัวไปด้านหลัง มือตัวนี้จะช่วยผลักไป เดี๋ยวดูท่านะครับ ก้มหน้าเหมือนกัน เก็บคอไม่ใช่แหงนหน้าอย่างนี้นะ เก็บคอเหมือนกันกับม้วนหน้านะครับ เก็บคอพับคอลงมาคางชิดกับหน้าอก เก็บคองอเข่านั่นเอง นะครับ นี่ อันนี้ม้วนหลังนะครับ ก็นั่งเริ่มต้นมาก็มือมันยังมือไม่ได้ค้ำที่พื้นแล้วนะ เพราะเราเอาด้านหลังไป มือหงายนะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหลังแล้ว ใช้เท้าถีบนะครับส่งตัวเองมา มานอนท่านี้ท่าที่สอง ปึ๊บใช้มือที่หงายอยู่เนี่ยมาดันกับพื้นนี่มือเพิ่งจะมาดันกับพื้นนะ มือที่หงายอยู่มาดันกับพื้น แล้วดันตัวเองไปให้กลับมาอยู่ท่านั่งแล้วก็กลับมาอยู่ท่าเริ่มท่าปกติท่าเดิม นะ ท่ามันจะเหมือนตอนท่าม้วนหน้าเลยแต่ม้วนหน้ามือมันจะวางอยู่ที่พื้นใช่ไหมครับ อ่าอันนี้มือหงายนี่ท่าเริ่มต้นนะท่าที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ท่าที่หนึ่งอยู่นี่ นะครับ อ่ะลองทำดูอ่ะมีสองท่าให้ฝึกฝึกแค่นี้แหละ นะครับ ลอง ที่บ้านเอานักเรียนเอาอะไรผ้าห่มเสื่อปูแล้วก็ผ้าห่มนุ่มๆลองก็ได้ลูก นะครับ หรือให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ ช่วยประคองช่วยจับตอนแรกๆทำเนี่ย มันจะยังทำไม่ได้หรอกค่อยๆไปก่อนถ้ามันไม่ไปก็ไม่ต้องฝืน ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆดัน พอดันได้แล้วเนี่ย ทำได้รอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอบสองรอบสามมันก็ตามมาเอาแค่นี้เอาสองท่าฝึกแค่นี้นะให้ฝึกแค่นี้นะครับ ม้วนหน้าม้วนหลัง สัปดาห์นี้ก็ ฝากไว้แค่นี้แหละนะครับลูก บันทึกความรู้ที่ได้เนี่ยย่อๆลงในสมุดวันนี้วันที่เท่าไหร่ เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับม้วนหน้าม้วนหลัง ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานหมายถึงอะไร ได้แล้วก็ม้วนหน้าม้วนหลัง ม้วนหน้า ถ้าใครวาดรูปได้ก็วาดใครวาดไม่ได้ก็ไม่ต้องวาดนะ เขียนขั้นตอนมาแค่นั้นแหละ ทำอะไรบ้างนะคร่าวๆคร่าวๆลูก คือใบงานเนี่ยคุณครูไม่อยากให้ไปเยอะนะครับใบงานมันเยอะแล้วก็มันมีงานอื่นเยอะอีก มาส่งใบงานส่วนใหญ่มันก็มาไม่ครบ มาขาดขาดมาอะไรบ้างบางคนก็ไม่ทำเลยเอาสมุดเล่มเดียวบันทึกความรู้ที่ได้คุณครูเอพูดอะไร หนูเขียนวันที่เลยแล้วก็บันทึกความรู้ที่ได้เลยแล้วมันจะมีแบบทดสอบที่ครูให้สอบให้ทำในสมุดนั่นแหละ นะครับอยู่ในเล่มเดียวเลยเก็บรักษาง่ายๆเลย นะไม่ต้องไป ใบงานกระจิบ กระปิดกระปอย นะครับ เดี๋ยวแต่ละงานครูจะสั่งในชั่วโมงเนี่ยในคลิปเนี่ยให้ทำอะไรหนูก็ทำตามนั้นแหละถ้าวันไหนไม่ได้สั่งก็บันทึกข้อความบันทึก ความรู้ที่ได้เนี่ยลงในสมุด คร่าวๆคร่าวๆนะครับย่อๆก็ได้ไม่เป็นไรนะตัวหนังสือให้อ่านออกสวยงาม เอาให้แสดงว่ามีความรับผิดชอบในการเข้าเรียนนะครับเพราะส่วนใหญ่มันเป็นท่าปฏิบัตินั่นแหละ ทีนี้ถ้าไม่มีคุณครูอยู่ไม่ช่วยได้ฝึกเนี่ยนักเรียนก็จะทำยากหน่อยแต่ถ้าทำได้ก็ทำให้ลองทำฝึกปฏิบัติดู นะครับอยู่โรงเรียนนี่ครูมีเบาะมีอะไรให้นักเรียนได้ทำแน่ๆแต่เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้น ให้รู้ว่ามันมีเนี่ยมีม้วนหน้าม้วนหลังม้วนหน้าทำอย่างนี้ม้วนหลังทำอย่างนี้นะครับ ที่เปิดเทอมมาให้ทำอาจจะทำได้เลยก็ได้ นะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับลูก